สวัสดีครับพบกับ Bownie Story นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ PCX คันที่เราใช้ขี่ไปไทย ที่ผ่านๆมานะครับ วันนี้ เราก็ได้มาอัปเดตอุปกรณ์กันนิดหน่อย ก็จะเป็นเจ้ากล่องนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง คือเจ้า สปอตไลท์นะครับที่เพิ่งติดเสร็จวันนี้เสร็จหมาดๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มดูกันที่กล่องกันนะครับ กล่องตัวนี้นะครับ ได้มาในราคาที่ถูกมากๆนะครับ ขนาดก็ สี่สิบเจ็ด ลิตรนะครับ จากเว็บไซต์ออนไลน์นะครับ ราคาก็อยู่ที่ หกร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ ก็ค่อนข้าง ใหญ่พอสมควรนะครับ วัสดุก็แข็งแรงนะครับ จุดยึดก็แน่นหนานะครับ ที่ชอบใจมากก็คือ เจ้านี่นะครับ มีเบาะรองหลังสำหรับคนซ้อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นไฟสปอตไลท์นะครับ นี่เป็นมินิโปรเจคเตอร์นะครับ สปอตไลท์ขนาด ยี่สิบ วัตต์จำนวน สอง หลอดนะครับ ติดตั้งเองทั้งหมด ตัวนี้ได้มาในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทครับ จากเว็บไซต์ออนไลน์เช่นกัน เดี๋ยวเราจะไปรีวิวตอน กลางคืนอีกทีเนาะ ใน ส่วนของแสงว่าจะออกมาเป็นลักษณะไหนบ้างนะครับ สำหรับการติดตั้งของเจ้าไฟสปอตไลท์นะครับ ก็จะมี สวิตช์ ตัวนี้ ต่อตรงจากแบตเตอรี่นะครับ ไม่ยุ่งกับระบบไฟรถใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็จะมี ฝั่งขวานะครับ เป็นไฟต่ำ ซ้ายเป็นไฟสูงนะครับ ส่วนอุปกรณ์เกี่ยวกับ ระบบไฟทั้งหมด ก็จะอยู่ใต้เบาะนะครับ เดี๋ยวเราไปรีวิว ตอนกลางคืนกันดีกว่าป้าย สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ มืดแล้วนะครับ เราจะมารีวิวสปอตไลท์ที่เราเพิ่งติดตั้งเสร็จในวันนี้นะครับ นี่คือ ไฟหน้าปกติของรถนะครับ ตอนที่ยังไม่เปิดสปอตไลท์เนาะ ทีนี้ไฟต่ำครับสปอตไลท์นะ นี่ครับ เห็นไหมครับ ความแตกต่างนะ นี่ครับไฟต่ำ ไฟต่ำ ต่อไปเป็นไฟสูง ชัดเจน ไฟสูงไฟต่ำสลับอัตโนมัตินะครับเมื่อเปิดไฟสูงไฟต่ำก็จะปิดอัตโนมัตินะครับ โอเค ต่อไป ไฟต่ำนะครับ สังเกตว่าไฟนะครับ จะไม่แทงตารถที่วิ่งสวนมาแน่นอนนะครับ ความสว่างชัดเจน สองหลอดนะครับหลอดละยี่สิบวัตต์ ต่อไปจะเป็นไฟสูงนะครับ นี่ไฟสูงนะครับ ถ้าไฟสูง ไฟสูงถึงจะแทงตานะครับแต่เราสามารถเปิด ตอนที่ไม่มีรถสวนนะครับในถนนที่มีแสงสว่างน้อยหรือถนนที่มืดสนิทนะครับตัวนี้ช่วยได้เยอะ ครับผม ต่อไปเราจะมา ลองขับขี่ในสภาพถนนจริงกันนะครับ อันนี้ ไฟรถปกตินะดูความแตกต่างนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ไฟตัดหมอกครับ อ่านี่ครับ ไฟต่ำอย่างเดียว สังเกตว่าไฟจะพุ่งเป็นลำนะครับ ไม่รบกวนสายตารถที่วิ่งสวนทางมาอย่างแน่นอนนะครับ ต่อไปเราจะไปลองทางที่แบบไม่มีแสงสว่างเลยนะครับ เป็นทางที่ มืดสนิทนะครับ อ่าอันนี้ สภาพถนนที่ไม่มีแสงสว่าง ตอนนี้มืดสนิทเลยนะครับ เป็นไฟต่ำครับ ไฟสูงครับ ชัดเจนนะครับ แสงพุ่งเป็นลำนะครับ นี้ไฟหน้าเดิมของรถนะครับ ปิดไฟนะครับ ไฟหน้าเดิมนะครับไฟที่เราตั้งไว้เนี่ยจะต่ำกว่าระดับไฟหน้ารถเดิมนะครับ เพราะฉะนั้น หายห่วงได้เลยว่าจะไปรบกวนรถที่วิ่งสวนทางมานะครับ เปิดไฟครับ นี่ครับ ปิดไฟนะครับดูครับระดับไฟสูงเดิมของรถครับอันนี้ไฟสูงเดิม ตัดหมอกครับ นี่ครับเห็นไหมครับต่ำกว่าเยอะนะครับ ไฟสูงครับนี่ครับระดับเดียวกับไฟหน้ารถนะครับให้ความสว่างที่เพิ่มขึ้นได้อย่างมากเลยนะครับปลอดภัยหายห่วงแน่นอนครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรีวิวไฟตัดหมอกที่ผมได้เพิ่งได้ติดตั้งในวันนี้นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับสายเดินทางทุกๆท่านนะครับ ให้ความปลอดภัยในยามค่ำคืนนะครับสว่างชัดเจนในทุกการเดินทางนะครับ ใครมี ข้อซักถามหรือว่ามีข้อ แนะนำติชมใดๆนะครับก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ